วันนี้แม่นั่งอยู่หาดปึกเตียนนะคะ เพชรบุรี วันนี้ก็ <coughs> สั่งกาแฟกินข้างในบรรยากาศแบบ ชิลๆ มาพักผ่อนแล้วคลายเครียดแล้วก็เป็นชายทะเล ชายทะเลจริงๆค่ะทริปที่ ต้องการ พักผ่อนจิตใจอะค่ะ นะคะ แล้วก็เราจะจะจะเล่นน้ำทะเลนะ จะเล่นน้ำทะเล คือว่ามันใกล้ที่สุดละ แล้วสั่งกาแฟไป เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ปั่นนะคะ ไปหนึ่งแก้ว เวลา จะรับไป ภาพดนตรีไม่เคยจะเลือนลบไป ยามเย็นกลับมาเฝ้าคอยณที่เดิมใต้สะพานสีแดง ใจมันสั่นไหวรุนแรง เมื่อเรือน้อยพารักร้อยหวนกลับมา เจอคนนี้ที่จากรักใคร อย่ารักษาหัวใจฉันไว้หรือเปล่า เสียงคลื่นยังเหมือนเดิมก็ยังดังกังวานเรียกหา สายใยนี่ไม่ขาดปรารถนาคืนอดีตรักเรา ตัวรับใบเดิมจะยังใช้ขึ้นเรือใจเธอได้หรือเปล่า เธอจะ เรื่องเรื่องรักเรา กลับมาแล้วจะรักฉันไปด้วยไหม ก็ <coughs> จบไปแล้ว ชิลมาก ขออนุญาตที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตตัวเอง ในช่วงเวลาที่ขาดหายนะคะโหว่าว่าเอ็กซ์ซีลมเย็นมาก เป็นอีกที่หนึ่งที่หาดปึกเตียนเพชรบุรีนี่แม่ว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ มีแบบ ไฮไลท์อ่ะ คือมันมีร้านอาหารแบบที่หรูๆอ่ะ ร้านนี้ก็หรูนะเนี่ยในที่นั่งมาหรู ร้านหรูๆเยอะ แล้วก็ที่พักอะไรใหม่สะอาดเป็นอีกที่นึงที่แม่ขอแนะนำ เอฟ ซี ให้ มาเที่ยวชายหาดปึกเตียนแล้วก็ไม่ค่อยแออัด ตรงนี้สะอาดอาหารก็อร่อย เดี๋ยวไปกินปูไข่ซีฟู้ดกันนะคะ แล้วก็ บรรยากาศเย็นๆ แต่ทำไมแม่ค้าเขาทำนานจัง อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรมั่ง ก็ระหว่างรอพี่เขาอะไรไปค่ะ พูดไป ไม่ลอยก็ไม่รับปี รับไม่เคยจะทรมานรกใจ ใจยังคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ ร้านนี้เจ้าของร้านเขาก็บริการดี เขาก็เอา เอ๊ะ คาปูชิโน่ แล้วพี่ก็ติดร้าน อ๋อ บ้านกาแฟสดหาดปึกเตียน วันนี้ใครอยากจะเที่ยวชายทะเล แม่ขอแนะนำนะคะ วันนี้แม่ทำรายการใหม่เลิกดูดวงละ รายการพากินพาเที่ยว รายการทำอาหารนะคะ เป็นกาแฟสดนะคะ แก้วนี้เท่าไหร่ ห้าสิบบาท แล้วก็ไม่แพงเกินไป นะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งนี่เป็นช็อกโกแลต ปั่น โอ้โห ร้านนี้เขาบอกว่าขายราคาถูกมาก ไอ้ช็อกโกแลตปั่นนี่แค่แค่ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่ปั่นก็สี่สิบแม่ก็ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับคนที่เที่ยวแบบว่าราคาประหยัด แล้วแม่ก็ล่อทุเรียนไปลูกห้าร้อย ก็ขอบคุณป้าป๋าใจดีผู้สนับสนุนคุณพ่อนะคะ ก็ซื้อทุเรียนให้แม่ไปห้าร้อยบาท แล้วคุณพ่อก็พากิน เค เอฟ ซี แล้วลูกเขาก็ซื้ออาหารดีๆให้กิน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวแม่ว่าแม่จะเดินเล่นชายทะเลอ่ะ แต่น้ำมัน น้ำมันดำไปหน่อย มันจะไม่ค่อย น้ำมันจะไม่ค่อยใสเหมือนกับ กับภูเก็ตนะ ก็ เป็นชีวิตที่ดีๆนะ ก็ วันนี้คงใส่จะถูกรางวัลที่หนึ่งละ ไลฟ์กันไปไลฟ์กันมา อากาศดีจริงๆค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศสวยแล้วหมอนีน่าก็สวยค่ะ นะคะ บรรยากาศสวยหมอนีน่าเขาก็สวย <laughs> เรือลอยจะไปรับเธอ สามโมงสี่โมงละ ใครอยากเป็นเศรษฐีคนต่อไปแม่ค่ะ เพราะแม่ซื้อ แม่ซื้อใบเดียวหกล้านพอละ อืม คนสวยค่ะ วิวก็สวย ขอแนะนำนะคะ ร้านบ้านกาแฟสด โอ้โห เอ็กซ์คลูซีฟ ชายทะเลที่ เดี๋ยวจะนอนพักสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ ใช้ชีวิตก่อน ความสุข เพราะว่าโควิดมันกินนะคะ เราไม่รู้ว่า ขอใช้ชีวิตช่วงที่ว่ามีความสุขอยู่ แล้วก็แม่ก็จะสวด บทคาถาไล่โควิดคาถา เออ โพธิ เขาเรียกว่าโพธิบาท แล้วก็ไล่เชื้อโควิดอะค่ะ แม่สวดทุกวันอะ คนเดียวก็กินไปเลยสองแก้วนะคะ คนเดียวสองแก้วค่ะ หนึ่งร้อยบาท ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ก็คือตัวแม่เองแหละทำรายการมันแบบว่าตลกตลกอะค่ะ ใครอยู่ราชบุรีนะคะ ต้องการหาที่อยู่อาศัยหาคอนโดมิเนียมพักนะคะ คุณแม่อยู่ราชบุรีนะคะ มีคอนโดให้เช่าอะค่ะ นะคะตกแต่งหรูอะค่ะ แต่ตอนนี้ปกติคุณแม่ปล่อยคอนโดให้เช่าเดือนละหมื่นนะคะ ปัจจุบันนี้เหลือเอ่อคอนโดค่าเช่าในราคาที่ลดให้ลูกค้า สองพัน บาทช่วงโควิด สิบเก้า อะค่ะ ก็ลดให้ให้เช่าเหลือ แปดพัน บาท แต่ค่าส่วนกลางนี้ลูกค้าก็ต้องจัดการเองนะคะ มีค่าสระว่ายน้ำ แล้วคอนโดแม่มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ มีฟิตเนสอะไรครบอะค่ะ แล้วเขาออกอะไรอย่างงี้ก็ต้องออก เอ่อ คีย์การ์ดด้วยนะคะ คีย์การ์ดสำหรับคนเข้าออกคอนโดซึ่งมีความปลอดภัยนะคะ อืม ติดต่อเช่าคอนโดแม่โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ คอนโดนี่ใกล้กับโรบินสัน เอ้ยไม่ใช่ ใกล้กับห้างบิ๊กซี ใกล้กับตลาด ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพ สะดวกสบาย นะคะ มีรปภเข้าออก แล้วก็ตอนนี้ก็ ปีหน้านี่จะขยายอีกนะคะ ขยายคอนโดเพิ่มอีก มาเที่ยวราชบุรีก็แวะมาหาแม่ได้นะคะ อืม ข้างในร้านเขาก็ ก็จัดค่อนข้างน่ารักมากนะคะ บริเวณหน้าร้านน่ารักมาก มีชายทะเล เขาเรียกไปขี่ม้าไม่เอาหรอก กลัวม้ามันพยศ ก็จะมีม้า โอ้ยชิลจังชีวิตละล่ะ มันมีความสุขในช่วงช่วงหนึ่งที่คุณพ่อกับลูกเขาพามาเที่ยวอะค่ะ ก็ ก็มีความสุขที่ว่าพ่อเขาซื้อทุเรียนให้กินในขณะที่แม่ไม่มีตังค์อะนะคะ ซื้อทุเรียนให้กิน แล้วก็พ่อเขาก็จ่ายกาแฟให้ แล้วก็ซื้ออาหารดีๆให้แม่กินนะคะคุณพ่อ แล้วก็ลูกก็ซื้ออาหารดีๆให้กิน ก็ให้เงินแม่มานะคะ ช่วงที่ว่าไม่มีงาน คือไม่ได้ ไม่ ไม่มีงาน ไม่มีการทำค่ะ ชีวิตว่างตกงานนะคะตอนนี้ นะคะ ชีวิตตกงานคือไม่มีการ ไม่มีงาน ไม่มีการให้ทำ มีแต่คอนโดให้เช่าของตัวเองอย่างเดียวค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแฟนคลับ อย่าข้ามโฆษณาหน้า YouTube นะคะ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของแม่ค่าน้ำมันมอไซค์ก็ยังดีนะคะ ถ้าเจอโฆษณาบน YouTube อย่ากดข้ามนะคะ เป็นค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟแม่ก็ยังดีนะคะ ช่วงตกงานขอบคุณสำหรับผู้ชม YouTube ประเทศไทยด้วย นะคะ แล้วก็จะมา พาไปกินพาไปเที่ยว exclusive สวยๆทำรายการแบบท่องเที่ยวกินอะไรเงี้ยนอกจากดูดวงนะ รู้สึกว่าบางครั้งดูดวงมันก็เบื่อนะ ไม่ได้ตังค์เนี่ยเซ็งมาก นะคะ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับทุกคนที่มาสมัครเป็นสมาชิกช่องแม่ คุณก็คุ้มมากเพราะว่าคุณจะได้เห็นแม่พาไปกินเที่ยวอะไรต่างๆในประเทศนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาถ่ายรูปตรงเกาะ ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์แม่ว่า คุณแม่นี่ น่าจะเป็นผีเสื้อสมุทรตัวตัวที่สองได้ เพราะว่า เพราะว่า <laughs> อาจจะอาจจะ อาจจะยังไม่ใหญ่เท่าเท่าพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร <laughs> ยังยังไม่ใหญ่นะ เพราะว่าผีเสื้อสมุทรเขาใหญ่กว่าแม่ แม่ก็ยังไม่ใหญ่อะไร ก็ ก็ธรรมดาละค่ะ ผอมๆอ้วนๆเป็น เป็นเป็นเป็นสัจธรรมของมนุษย์อะนะคะ ผอมๆอ้วนๆเนาะบางทีก็อ้วนบางทีก็ผอม อ่าแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ก็เพิ่งจะมาได้กินตอนที่คุณพ่อบุญธรรมเขามานะคะ ก็ได้กินอาหารดีๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับที่กดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้เลย กดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้เลยหน้า YouTube หมอนีน่าแม่นๆกดเลยค่ะ กดด่วนทันทีเลยแล้วกดเข้าไปยังไงหน้า YouTube ก็คิดว่ามีสมัครกับติดตาม กดทั้งสมัครทั้งติดตามนะคะ ก็สมัครเสร็จค่าไอค่าสมัครสมาชิกแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ แฟนคลับแค่ ยี่สิบ บาทรายเดือน นะคะเรทสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวต้องไปดูว่าสิทธิประโยชน์มากมายในการสมัครแคมเปญสมาชิกช่อง YouTube แม่ แม่ตั้งชื่อช่องว่า YouTube ที วี หมอนีน่าแม่นๆนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆ นะคะ อัปเดต ผ่าน YouTube Thailand เห็นบรรยากาศร้านอาหาร พ่อขอกินอันหนึ่งขอรีวิวอันนี้ พ่อเขาซื้อมาให้กินกะหรี่ปั๊บ <laughs> ก็ กะหรี่ปั๊บเจ้านี้เขาอร่อยมากนะคะ ของบ้านสีนวล คือแม่ต้องบอกว่า <laughs> แม่แม่ค้าเจ้าของร้านเขาบอกว่าเงียบมากเลย ก็ช่วย เขาแนะนำเสือกเอก <laughs> เสือกเอก <laughs> คือช่วยเขาแนะนำว่าขนมร้านบ้านแม่สีนวล คือไปช่วยอุดหนุนร้านแม่เขาเยอะๆก่อนที่ร้านแม่เขาจะเจ๊งไปนะคะซื้อสามารถเขามีหน้า Facebook เอ่อขนม บ้านสีนวลนะคะ โอ้โหกะหรี่ปั๊บอร่อย แล้วก็ได้ได้ ไปตามหาไอ้กล้วย ก็ได้กล้วยอบน้ำผึ้งมาแล้ว เขามีขายที่บ้านสีนวล ก็มันเป็น เหมือนมันเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะอะค่ะลูกมันเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ นะคะเราก็ กินจะกินตลอดเลยแล้วก็น้ำขิงนี่ก็จะกินทุกวันเพราะว่าเพราะว่าไล่เชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ดูที่อร่อยไหม อืมอืมมันมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนพายนะ แจกหางไวเลยไม่ใช่ <chuckles> มันเหมือนพายนะคะเราก็ไม่กินทุกวันนะมันรสชาติมันเหมือนพาย มันมีความรู้สึกว่า มันกรอบๆนะทุเรียนที่พ่อเขาซื้อให้เมื่อกี้ห้าร้อยยังไม่ได้กินเลย อืม แต่แม่ว่าแม่พูดตรงว่าแม่ตกงานแม่ไลฟ์ยูทูบได้ทุกวี่ทุกวันแม่ตกงานไม่มีงานทำ อืม ดีนะไม่ได้ขอข้าวหมาแดกอะไรอย่างเงี้ยดีนะ ยังมีพ่อบุญธรรมไม่แดกไม่ก็ต้องไปขอข้าวหมาแดกหรือว่าแย่งแย่งแย่งวัดกินอะไรอย่างเงี้ยยังยังมีคนในครอบครัว เขาให้เงินให้ข้าวกินอยู่อ่ะ อืม มันก็กรอบกรอบอร่อยดีนะ อืมอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยมันมันมีความรู้สึกว่าไส้ เอ๊ะมันเป็นไส้สับปะรดอ่ะ อืม มันมันเป็นไส้สับปะรดอะค่ะมันไม่ใช่ปกติกะหรี่ปั๊บมันจะมีไส้ไก่มันเป็นไส้สับปะรด ออกเปรี้ยวๆหน่อยอืม โอเคแค่นี้แหละ นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูแม่ ทาสีคอนโด แม่ ทำเองค่ะประหยัดตังค่ะบอกแล้วไงว่าตกงานอ่ะ คือพูดผ่าน ยูทูบ ประมาณร้อยรอบว่าตกงานไม่มีงานทำไม่มีรายได้รายได้เป็นศูนย์บาทโควิด ก็เลยมีที่เขาให้ก็เช่าพอได้กินข้าวๆแค่นั้นแหละชีวิต นี่พ่อเขามาพ่อบุญธรรมเขามาเขาให้อะไรให้กิน ซื้อให้แดก <laughs> ซื้อให้แดก <laughs> ถ้าแม่รอบริจาคจากแฟนคลับแม่แม่ว่าแม่ว่าแม่อดแดกหรือว่าอดตายห่าก่อนนะ <laughs> อดตายห่าไม่มีจะแดกก่อนนะ <laughs> เลยค่ะ ไม่ไม่ไม่พูดขำๆนะขออภัยผู้ชมจะพูดตลกตลกขำๆไม่มีอะไรอ่ะเหมือนกัน สร้างสีสันให้คนดูก็ก็พูดความจริงไงว่าถ้าแม่รอบริจาคคนดูผ่าน YouTube Thailand แม่อดตายห่าอดแดกตายค่ะหรือว่าขอขอแย่งข้าวแย่งหมาแดก <laughs> จริงๆ ไม่ดราม่าค่ะคนคนนี้บอกว่าเจ๊งสี่ล้านกวดวิชาไม่ดราม่าไม่มีจะแดกจริงๆค่ะ นะขนาดผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ยังข้าวสารมาให้กินเนี่ยไม่ดราม่าไม่สร้างภาพ นะคะรถเบนซ์ก็ขายหมดแล้วค่ะเงินติดบัญชีก็ไม่มีค่ะไปเช็คเหอะศูนย์บาท <laughs> นะคะเรื่องจริงค่ะ สมัครงานมันก็ไม่รับแม่สองร้อยบริษัททั่วประเทศไทยไปแล้วนะคะ ได้กินก็ได้เท่าที่กินกระปิดกระปิดกระปอยอะค่ะนิดหน่อย หลักพัน ได้ลูกให้บ้างพ่อให้บ้างอะค่ะประคองประคองไปเท่านั้น อืม เป็นไส้สับปะรดนะ ขอบอกตรงๆว่าถ้าคนชอบกินสับปะรดนะโอเคอยู่ เอาละก็วันนี้ขอบคุณมากแนะนำที่กินที่เที่ยว มาแล้วเดี๋ยวไป รอลุ้นวันนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งให้ดู ขอบคุณนะคะ